สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ก็จะมาตอบคำถามอีกแล้วนะครับ มีท่านนั้นหนึ่งครับเข้ามาถามอยู่ในเพจของฮีโร่การบัญชี ถามว่า อยากจะรู้ว่าข้อสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากร มันมีกี่ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ท่านนี้ก็เคยเข้ามาถามเกี่ยวกับตารางการสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับทาง Yellow แล้วล่ะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นลูกค้านะครับเขาแค่เข้ามาถาม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ลูกค้าเราก็ตอบให้ได้เผื่อในอนาคตอาจจะอยากเป็นลูกค้าของ Yellow นะครับ ว่าตอนนี้ Yellow มีเว็บไซต์ใหม่พร้อมที่จะให้คุณได้มีการเรียนแบบออนไลน์แบบง่ายๆ และมีการเรียงลำดับเนื้อหา และก็ข้อสอบ แล้วก็ข้อสอบในหนังสือ แล้วก็ไฟล์เอกสารที่สามารถดาวน์โหลดได้ง่าย ๆ ด้วย ดังนั้นก็ เผื่อคุณสนใจก็มาเรียนกับ Yellow ได้เช่นกันนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เป็นลูกค้าก็ไม่เป็นไร คุณถามว่าข้อสอบในแต่ละวิชานั้นมันมีข้อสอบอะไรบ้างคำตอบก็คือว่าในแต่ละวิชานั้นจะเหมือนกันเลยครับ จะมีข้อสอบปรนัยก็คือ choice กขคงเนี่ยนะครับประมาณ 40 ข้อ 40 ข้อข้อละ 1 คะแนน ก็แปลว่ามันก็คือ 40 คะแนนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข้อสอบอัตนัยครับ ข้อสอบอัตนัยนั้นมี 3 ข้อ 3 ข้อนี้ ก็เป็นคะแนน 20 คะแนนต่อข้อ ดังนั้น 3 ข้อก็ 60 คะแนน ลักษณะของอัตนัยก็คือถามแล้วให้เราเขียนบรรยายหรือแสดงการคำนวณนั่นเองนะครับ เนี่ยคือลักษณะข้อสอบนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณเอาข้อสอบปรนัย 40 คะแนน รวมกับอัตนัยอีก 60 คะแนนก็จะเป็น 100 คะแนน คุณก็จะนั่งทำข้อสอบ 3 ชั่วโมงในห้องสอบในแต่ละวิชาเนี่ยคือ 3 ชั่วโมง แล้วคุณก็ทำข้อสอบเนี่ย100 คะแนนเต็ม คราวนี้ถ้าเกิดคุณทำได้เกินกว่า 60%ขึ้นไป ก็แปลว่าคุณจะถึงเกณฑ์ที่จะต้องสอบผ่านนั่นเองนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่เตรียมตัวสอบก็ทำแค่เพียง 60 คะแนนเท่านั้น คุณก็จะสอบผ่านในวิชานั้นๆแล้วนะครับ